อ่าออกอาลาดทีละ
ลาในโรงพยาบาลเด้อ โรงพยาบาลมันนี่ออกเรื่องอะไรล่ะ
มาเพิ่มเลือดบ่
มาเพิ่มเลือด แม่เพิ่มเลือด
เปลี่ยนกันคืนนี้ครับผู้ดีก็เฝ้า ทุ่มสองทุ่ม เห็นกับหัวก็มา กระเว้นกลับก็สลับกันเมื่อวานนี่ก็ พวกเขาประโปงแรมกับไป ติดต่อเลือดบ่เริ่มนาดหรือเขามาติดต่อเรียบร้อยเขาก็มาส่งให้เลย
เขาบ่ให้เลย
อืม
เขาบ่เอาได้เลือดแหลมปงเขาบ่เอา
เออเข้าใจอยู่ไหมว่าเขาเอากันเขาเอาเลือดกลางๆให้มันบ่
เออเออเขาสองผูก
อืม
เขาเลือดสองผูก
แล้ววันนี้มันเป็นจะไม่เกิน รุดก่อนนี่รุด เลอะที่นอนนี่ไหมนี่
ใช่
เลือดเลือดไอ้แม่เนี่ยมันก็รุดนี่
โอ้อันอันอันนี้สายมันหลุด สายสายเขาเลือด
หัวมันรุดรุดจากนี่
เออมันบอกออกอยู่นี่เลือดใกล้ๆนี่ มันใกล้ๆมันเหลือมัน
อืม
มันถือก็มัน เขียน เขียน
นี่ครับก็มา อ่าเฝ้าแม่ อยู่โรงพยาบาลเลือมนาดได้ทุกๆสองเดือน อ่าก็จะมาเพิ่มเลือดครั้งหนึ่ง ก็สลับกันกับลูกๆ ครับ ก็ คิดว่าประมาณสิบ โมงหมอใหญ่มาก็คงจะได้ออก เพราะว่า ต้องทำแบบนี้อยู่ทุกทุก สองเดือนนะ อ่าเห็นน้องเขาว่า อันนี้คือ บรรยากาศ ที่ ห้อง ของทาง ผู้หญิงไม่ใช่ห้องผู้ชาย อยู่ที่ โรงพยาบาลลืมนาด ครับ พ่อชลีก็ ไปวิ่งออกกำลังกายมาแล้วไปกับสี่กิโลถึงแยก ลืมนาด มาโรงพยาบาล ครับ ก็ นี่ก็ พ่อชลีว่าจะลง ยูทูบของตัวเองแล้วก็จะ ส่งให้ไอ้หลานๆที่อยู่ญี่ปุ่นแล้วก็ส่งให้น้องสาวที่อยู่ จันทบุรีจังหวัดตราด ครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆ ทาง เอฟ ซี อย่าลืมดูทางไลฟ์ทางเฟซของพ่อชาลีและก็ช่อง YouTube มีสาระอะไรก็จะมา เล่าสู่เพื่อนๆฟัง ครับก็ เป็นว่าเช้านี้ไม่ไปทำกิจวัตร <laughs> เก็บของเก่าอย่างเก่า แล้วก็ฝนฟ้าอากาศก็ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วรู้สึกว่าจะตกลงมาชุ่มฉ่ำดีทำให้ข้าว เขียวไปตามๆกัน คิดว่าคงไม่แล้งครับขอบคุณมากครับ น้องๆที่อยู่เวียงจันทร์ <laughs> อยู่เมืองแมดหรืออยู่เมืองชี ก็ก็ทักทายจำอยู่นะแล้วก็ป้อมที่อยู่สหรัฐ แล้วก็พ่อแกน แล้วก็หลานที่อยู่โคราช พร ขอบคุณมากนะเพื่อนๆอย่าลืมเจอกันคลิปหน้าครับ